สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเป็นลูกดาราไม่จำเป็นต้องอยู่หรูหรากลายเป็นคุณพ่อบุตรสามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับน้ำ รพีภัทร เอกพันธ์กุลอีกทั้งน้ำ รพีภัทรได้เปิดธุรกิจฟาร์มไก่ชนที่ชื่อว่ารพีภัทรฟาร์มที่เจ้าตัวลงมือลงแรงสร้างมากับมือเลยจริงๆจากความชอบสู่ธุรกิจที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นอกจากพื้นที่สร้างฟาร์มไก่ชนแล้วน้ำ รพีภัทรยังขุดบ่อเลี้ยงปลาอีกด้วยและเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านน้ำ รพีภัทรได้ปลูกฝังให้ลูกสาวและลูกชายน้องโอเชียนและน้องมารินใช้ชีวิตแบบบ้านๆอยู่กับทุ่งนาเหมือนกับคุณพ่อไม่มีผิดโดยจุดนี้เองจึงทำให้ใครหลายๆคนรักน้ำ รพีภัทรสุดๆและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ประกาศข่าวดีเผยชมน้องอาโปบุตรสาวคนเล็กให้ได้ชมโดยน้ำ รพีภัทรคุณพ่อบุตรสามได้โพสต์คลิปบุตรสาวคนที่3น้องอาโปที่เพิ่งคลอดและโชว์พลังเสียงให้พ่อได้ฟังแต่เมื่อเรียกชื่อบุตรสาวอาโปสาวน้อยก็เงียบฟังเสียงที่คุ้นหูก่อนจะร้องโชว์พลังเสียงพลังปอดอีกครั้งพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าอาโปรายงานตัวค่ะและอาโปค่ะเด็กหญิงเอวารินเอกพันธ์กุลค่ะแปลว่าน้ำค่ะซึ่งหลังจากที่คุณพ่อบุตรสามได้ประกาศข่าวดีไปก็มีทั้งเพื่อนทั้งในและนอกวงการรวมถึงแฟนละครของเจ้าตัวเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับน้ำ รพีภัทรอย่างล้นหลามก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวเอกพันธ์กุลด้วยนะครับล่าสุดทางด้านน้ำ รพีภัทรได้ออกมาเผยภาพนอนเลี้ยงบุตรสาวน้องอาโปอยู่ในคอกควายซึ่งต้องบอกเลยว่าดูจากคลิปแล้วนั้นรับรู้ได้ถึงความสุขของทั้งคุณพ่อและคุณบุตรได้เป็นอย่างดีเลยครับโดยน้ำ รพีภัทรได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าน้องอาโปคอกควายครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ